นิสัยสายเลือดพญานาค คนที่มีพญานาคคุ้มครอง หรือมีสายญาณของเหล่าพญานาคนั้น หรือเคยเกิดเป็นพญานาค มักจะมีอุปนิสัยดังนี้ 1. เป็นคนเกลียดคนโกหกมาก เกลียดคนผิดสัจจะเป็นที่สุด 2. เป็นคนที่มีวิบากกรรมเกี่ยวกับความรัก มักผิดหวังเรื่องความรัก 3. เป็นคนบุคลิกเจ้าชู้ ดูมีเสน่ห์ 4. ถึงแม้พญานาคจะชอบอยู่ในน้ำ ตามภูเขา ตามสถานที่เย็นๆ แต่กลับมีจิตใจขี้ร้อน หงุดหงิดง่าย ใจร้อน จะต้องฝึกสมาธิและควบคุมอารมณ์ ถ้าอารมณ์หลุดเมื่อไหร่ มารร้ายดีๆนี่เอง 5. เป็นคนชอบของสวยงาม เจ้าสำอางและใช้เงินเก่ง 6. เป็นคนใจนัก